สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ตั้งแต่หนูได้มารู้จักในทางในไฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอธิษฐานหรือเรื่องใดๆก็ตามที่ได้อธิษฐานไว้ก็คือจะแบบรวดเร็วมากค่ะจริงๆเลยหนูเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็เลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็น วันหนึ่งอาจารย์หน่อยได้มาทำภารกิจที่จังหวัดอุบลนะคะ แล้วได้แตะสัมผัสที่ที่หน้าผาก อาจารย์หน่อยก็ได้พูดขึ้นมาว่าขอให้เจ้ามีสติปัญญาในการที่จะเลี้ยงดูลูกผ่านจากตรงนั้นมารู้สึกว่าตัวเองจากที่เป็นคนที่ใจร้อน ใจร้อนแล้วก็เหมือนจะเลี้ยงลูกไม่เป็นค่ะเหมือน อยู่ๆหนูคิดว่าน่าจะเป็นพระวิญญาณช่วยด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเป็นตัวหนูเองหนูคงจะทำไม่สำเร็จ คุณพ่อที่ว่ามีรูปเคารพนะคะแล้วไม่เคยเชื่อในเรื่องของพระเยซูคริสต์ตอนนี้คือคือคุณพ่อก็เริ่มมารับเชื่อมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปกราบไหว้รูปเคารพได้อธิษฐานเผื่อคุณพ่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพ่อ ได้ทิ้งรูปเคารพนะคะ หูที่ไม่ได้ยินหรือตาที่ไม่ดี จะให้ตาของพ่อกับหูของพ่อน่ะดีขึ้น เหมือนโทรศัพท์แม่ช่วงนึงโทรศัพท์แม่พังเนาะแล้วทีเนี้ยเหมือนไปหาช่าง ช่างก็บอกว่าซ่อมไม่ได้นะคะคุณยายคุณยายต้องไปซื้อใหม่ด้วยความตอนนั้นแม่ก็เลยบอกว่าเออ ยังไม่มีตังค์ในการที่จะไปซื้อใหม่แม่ก็เลยบอกว่า ลุกขึ้นมาตอนตีสองแม่ก็เลยพูดขึ้นว่าพ่อถ้าเกิดพ่ออ่าฟังอยู่ ตอนที่ลูกวางมือใส่โทรศัพท์น่ะแล้วก็ให้อ่าโทรศัพท์ติดในขณะนั้นหลังจากที่แม่อธิษฐานเสร็จแม่ก็ได้วางมือใส่โทรศัพท์ช่วงตีสองนะคะ แม่ก็ได้วางมือแล้วก็พูดภาษาพระวิญญาณค่ะแล้วก็พูดพูดพูดไปสักพักหนึ่งโทรศัพท์น่ะติดเลยค่ะก็เลยแม่ก็เลยรู้สึกขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ว้าวสำหรับคุณแม่แล้วก็คุณแม่ก็เพิ่มความเชื่อมากไปอีกค่ะ ตัวน้องเองนะคะก็เข้าคอร์สต่างๆในคลาสเรียนแต่ละเวลาคลาสเรียนต่างๆของ New Wine นะคะรวมทั้งคำพยานคำสอนนะคะแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของน้องเองได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะแล้วก็กลับใจใหม่หลายเรื่องมากค่ะก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะที่ให้ให้สันติสุขแก่หนูด้วยค่ะแล้วก็ครอบครัวของหนูก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะ
สวัสดีครับขอบคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าอยากมีชีวิตใหม่อยากมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พระคัมภีร์บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะฆ่าลักและทำลายเสียก็คือมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วแต่เราก็คือพระเยซูได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ครบอย่างบริบูรณ์ผมอยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตและได้รับชีวิตใหม่อธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ขอพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของลูกด้วย ลูกจะเดินตามพระองค์ ลูกเชื่อในพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมนว้าวสรรเสริญพระเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้านำทางท่านอวยพรท่านสอนท่านนะครับและปกป้องท่านจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนะครับขอบคุณนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ